สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้มาเดินตลาดที่อากาศอำนวยครับ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ครับปลาหมึกย่างเหลืองๆเลย เป็นตาแซ่บทั้งนั้น กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ น้ำ น้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มมันแถมให้พร้อมไหมเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย
ร้านนี้สายยำ
<laughs> อันนี้ปิ้งตับครับไม้ละสิบบาท บรรยากาศในตลาดครับ ของกิน มีทุกอย่าง ขนม
แปลงที่หอม
ผ่านมาทางอำเภออากาศอำนวยก็ มาแวะซื้อได้ครับตลาดสด อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ ขนมครก มันจะแซ่บเพื่อกันขนมครก อาหารสดครับ หมูไก่ อาหารทะเลครับ โลละสองร้อย กุ้งสดๆทั้งนั้นเลยครับ
ต่างคนก็ต่างพูดรู้เรื่องกัน
คนก็หลายครับ หาซื้อของไปกินตอนแลง นี่ครับเนื้อปลา ถุงละร้อยถุงละห้าสิบ เนื้อปลายังเนี่ยครับ
เนื้อปลาปลากาย
ปลากายโหเอาไปคั่นส้มนะวะ อันนี้ปลายังนี่คือปลารสนี่
ปลาลากกล้วย
ปลายังครับ
ปลาลากกล้วย
ปลาลักกล้วย
ทอด
โอ้ เฮ็ดแดดเดียวก็ได้สิ
ได้
โอ้มีทุกปลาเลยครับ ปลาแห้งก็มี ไม่จักบาทละป้าปลาแห้ง ร้อยบ่
อันละแปดสิบ
เหรอ
อันนี้ก็แปดสิบแบบเป็นถุงก็มี
ครับ ปลาย่าง
ค่ะย่างทอดค่ะแซ่บ
อ๋อ ครับ
แบบเป็นถุงเป็นถุง
<laughs> เขียดก็มีครับ
เขียดก็มี
เขียดโม่
ปลาไหลก็มีปลาไหลแห้ง
เอียนก็มี
อันนี้ปลาขาวห้าสิบ
อ๋อครับ ปลาขาว
ขาวบ้านเฮาขาวสงครามอันละห้าสิบบาท
ปลาขาวแม่น้ำสงครามครับ กินได้โดนครับอันนี้เก็บไว้เป็นปีก็กินได้
อืมทอดแซ่บเลยปิ้งกินแซ่บ
ครับแม่น ปิ้งปิ้งแล้วตำป่นก็แซ่บนะ
อืมมันสีมันเป็นขาวมันสีก้อน
อ๋อครับ ปลาช่อน
เพราะมันเหลือแต่แค่นี้แล้ว
โอ้หนูพุกอันนี้ หนูพุกตัวจักบาทละครับ
ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
โอ้ครับตามขนาดเลย อันนี้หอยเชอรี่ อ๋อ หลายครับปลา
มีตังค์ไหม นอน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 
มีเบิดครับของตลาด ปลา ขาว ปลากระแยงปลากด หนูนก เขียด เขียดโม่
ขายกล่องเท่าไหร่ ขายกล่อง
ผักก็มีครับ โอ้หนูอยู่ตัวอ้วน
หนูนาปะจ๊ะ
ๆหนูนาครับ อันนี้ จักจั่นบ่
จ้าห้าสิบบาท
ก็ไม่แข้งขาโป้ ผักหวานก็มีครับผักหวานเห็ดกระด้าง
อะไรวะ ย่างแล้วมันหมด ย่างแก้ว
หลายครับตลาด นี่ครับหนังนี่ของแซ่บหนังเข้ม หนังควาย
มันควายนี่นะ
ถุงยาบาทป่ะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ถุงละร้อยวะ
มันเข้มยังหาเทียบนะ
โอ้
มันเข้มบ่ค่ะข้าวเมาก็อ่อนเด้อ เอาต้องชิมมันแล้ว
เอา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 ถุงหนึงครับป้า ป้าโอนได้ป่ะเนี่ยครับ โอนได้ป่ะ
ได้
ครับผม นี่ครับซื้อหนังหนังควายไปเฮ็ดหนังควายจีแกงใส่ขี้เหล็กก็ได้
ข้าวเมาเด้อบ่เอา
อ๋อข้าวเมาก็มี ข้าวเมาข้างได้ปะ
อันนี้ห่อละเจ็ดสิบสองร้อยให้สามห่อ อันนี้ห่อละร้อยชาวลดได้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมีลดราคาป่ะ โอ้เป็นตาแซ่บเลยข้าวเมาก็ได้
ชิมได้ชิมได้แซ่บไปแล้ว
ครับนี่
เอาน้ำนมเนาะ
ข้าวเมา
แซ่บนี่ได้ดี
อุ้ยจะอ่อนแต่หนังควายนะครับ ของแซ่บเลย
ข้าวเมาชิมมึงเนาะ
ครับบรรยากาศอยู่ตลาดครับ หลายครับของ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ